เอาเอาละครับศิลาขอนละครับ ขอนบักไงเนี่ยครับนี่กวาดบ่ห่ม หนึ่งสองไป โอ้ สวัสดีครับพบพอกับปิงการกึ่งคือเก่าครับ เอารถขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับเทรลเลอร์น้อย ซาเล้งหลากคือเก่า มันนี่เชียวไปล่องเบิ่งซะก่อนครับ เอาไปล่อง ว่าเชียวไปลากขอนเบิ่ง แก้ขอน ว่ามันสิไปบ่เนาะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันครับ ก็สิลากบ่หยังดอกเพราะว่าหน้าผมบ่ได้เฮ็ดนาปังเนาะเพิ่นบ่ให้เฮ็ด น้ำคลองบ่มีนะครับ คลองใจก็เลยบ่ได้เฮ็ดคัน ได้เฮ็ดก็สิลุย ลุยตมอยู่ นี่บ่ได้เฮ็ด ยังถาไปถาเบิ่งนำกันครับ ไปแล้วครับ ออกไปหน้าแล้วครับบาดนี้ ไปกับคุณพ่อคือเก่า ซาเล้งนะครับหลัก ผู้ใดว่าเป็นไปบ่ได้ ผมเฮ็ดให้มันเป็นไปได้เบิดล่ะครับ ผู้ใดว่าเป็นไปบ่ได้ก็ได้ ได้บ่ได้ก็จังถาเบิ่งกันครับ อันว่าเอาซาเล้งลากนี่ก็เขาก็ว่าจักสิไปบ่ไปว่าซั่นเขาว่า นี่แหละครับ ไปบ่บาดนี่ ผู้เว้าบ่เคยเฮ็ดครับผู้เฮ็ดบ่เคยเว้าครับผม เดี๋ยวจังไปติดตามชมตอนล่างเนาะครับเนาะ อันนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนก็สิเดินทางไปพุ่นแล้วครับออกไปทงหน้าดอน ดอนกระย่อมนะครับ บ้านท่าม่วงนะครับ นี่นะครับ เทศบาลตำบลท่าม่วงนะครับ บ้านท่าม่วงครับ ผู้ใดอยากมาเบิ้งก็มาเบิ้งครับ ผู้ใดอยากสอบถามก็สอบถามเลยครับ นี่เนาะครับขวานศิลากบ่น้อยบ่ใหญ่หรอกครับ กวาดบ่หุ่มนะครับ กกสะแบง ครับ นี่นะครับ หน้าผมมันบ่ได้เฮ็ดหน้าปังเนาะ อันนี้ก็หน้าเพิ่น จักสิไปลุยของเพิ่นก็สิจักสิจังได สิให้ข้อเอาเด้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมัดเสือกนี่ก่อนครับเดี๋ยวจีสิมาถ่ายให้เบิ่ง เอาเอาละครับสิลากขวานละครับ ขวานบักใหญ่เด้อครับนี่กวาดบ่ห่ม ไปบ่ไปติงบ่ติงนะครับ ค่อยๆเหยียบเด้อ หนึ่งสองไป โอ้ บ่ติงนะครับแต่ว่าล้อหน้ายกเลยครับ นี่แหละครับความแห้งของเครื่อง ไล่ฟันร้อยยี่สิบห้านะครับ ดึงบ่ไปครับบ่ติงอีหลี แต่ว่าล้อรถยกนะครับ ขวานบักใหญ่เด้พี่น้อง เห็นในคลิปอาจสิน้อยครับ แต่ว่าตัวจริงนี่กวาดบ่ห่มนะครับ เดี๋ยวสิหาหม่องลองลุยเบิ่งอยู่ มันบ่ หนำใจนะ มาฝืนแห้งๆอยู่ครับ รถ แห้งมาฝืนแห้งแห้งเป็นแห้ง เครื่องน้อยๆก็แห้งได้ครับว่าแต่เรา จากหลักการการ เอ่ออัตราทด ทดจังไดสิเฮ็ดให้เครื่องมันแห้งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหม่อง ลงก่อนครับ ลงขี้ตมก่อน บ่บ่หนำใจเว้ย บ่หนำใจครับบ่หนำใจ เนี่ยมาลองแล้วก็สิพ่นสีครับบัดนี้ พ่นสีเก็บงาน เรียบร้อย เล็บทั้งหน้าสิใส่อยู่เด้อครับเด้อบ่จังสีเด้ ผมสิใส่อยู่ ใส่เป็นเล็บหน่อย เล็บหน่อยนะครับ เพื่อบ่ให้มันมึนซื่อ นี่นะครับ ดึงค้อนหน่อยตีหยดนี่ ดึงค้อนหน่อยเบิ่ง ดึงค้อนหน่อยแต่ว่า คันผู้แห้งก็หามผู้เดียวครับ ผู้บ่แห้งก็หามสอง ใหญ่เติบ ลากนะครับลากนี่บ่มีล้อนี่หนักอยู่เด้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเบิ่งครับ เอาดึงไป ทดสอบกำลังมันนะครับ ตกบวกเด้อ ทดสอบกำลัง ทดสอบกำลังทดสอบเอ่อ ชุดขับเคลื่อนนะครับ ทดสอบกำลังทดสอบชุดขับเคลื่อน ว่ามันสิ เวิร์กบ่ หามันแท่นะครับ ทำนี่ก็น่าสิฮู้แล้วล่ะครับ ประมาณนี้ครับ
แข็งแรง
แข็งแรง
สมรรถภาพแข็งแรง ช่วงเข้าแข็งแรง
ตัดแล้ว ถือว่าผ่านครับ ช่วงล่าง ว่าสิเป็นช่วงล่าง โซสุดขับเคลื่อนนะครับ โอเคครับผ่านเลย ผ่านในทางบกแล้วก็ เอ่อทางแห้งเนาะมองหัน ผมปั้นไว้แล้ว มันก็สิเป็นดินนิ่มๆเนี่ยจักหน่อย แล้วก็ผ่านในการลากนะครับ แต่ว่าลงตม เดี๋ยวจังไปเบิ้งครับลงตมนี่ เสียไปลงตมอยู่ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ